อืมมีบ่ได้อยู่ไกลแน่นอน ลบคลิปก่อน บัตรงานกฐินเดี๋ยว
เจ้าอยู่ใส่ โอ้ย เรียบร้อยแล้วเหรอคะ อันนี้ถ่ายคุณแม่เหรอคะหรือว่า ไม่ค่ะ โอเค จ้า จ้า จ้าเลยจ้า
ย้ายไป
ลงยันลงยัน
อยากกินหลายอยู่แต่มันบ่ ไปประเดี๋ยวไทย
ไม่ใช่บ้าน
กินหลายอยู่แต่มันตัวใหญ่
คุณพี่เชิญเลยค่ะ
โอ้ยใส่เงินบ่เป็นได้เงินก็ใส่กระเป๋าพี่หมอนอิงภาษา
ได้ ซ้ำนี่ล่ะหามใหญ่
บ่ใหญ่ไปกว่านี้ดอกสีซ้ำนี่แหละเบิ่งทรง
หามใหญ่
พี่บอลหลบเลย เรียบร้อยค่ะ
คิดถึงไหม
ถ่ายกับน้องไหมคะหรือถ่าย เชิญค่ะ
สาวพิมพ์พาเลาะ
สิบเอ็ดล้านวิว
หกสิบเอ็ดล้านวิวนะครับ สาวพิมพ์พาเลาะ
นี่แหละค่ะคือสาวพิมพาเลาะนะคะ
ครับ ยอดวิวหกสิบเอ็ดล้านวิวครับ
สุดยอดเลย ล้านวิวค่ะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เบิ่งแล้วช่องบ่าวเดชน้ำไปเด้อค่ะ
ถ่ายรูปกับพ่อ อยากถ่ายรูปกับพ่อ
พี่มอดกับใจยิง
ไปไปไปสิถ่ายรูปไปขัดแถวด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อ
หลังหมอนอิงไง
ไปด้านหลัง
ไปเข้าแถวข้างหลังนะครับ ถ่ายรูป
เด็กๆมาหาพี่
โอ้โห เบบี้สามเบบี้สามสี่คนมาเลย โอ้ แฝดสี่ฝาครับแฝดสี่ฝา
คุณแม่ลูกสี่
อ่า
หันหน้ามาหาไฟพี่แม่
หันหน้ามาทางพี่แม่นี่ละ กล้องอยู่พุ่น เนี่ย
ตาหักแท้อันแปดหน่อย
แฝดสีฝาสีชมพูมัดมือเนี่ย
ลุงปิยะพามาใช่ไหม
บ่บ่บ่เป็นแฝดแต่ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันถามมาแล้ว ครับ เป็นลูกพี่ลูกน้อง
ถ่ายรูปค่ะ
ได้ยังคะ
ไม่ได้ไปน้ำหรอก
หักไม่หักมาเด้เป็นตาอุ่นใจ เป็นตาสะออน สาว
สดใสอองตอง
สดใส
เราไปอาบน้ำมา
เออกำลังว่าอาบน้ำ
วาง
ลาเป็นเบาไหม
ปกติเขาว่าคนเนี่ยอาบน้ำ
แสดงว่าตั้งแต่เปิด
โมเมนโอ้
อธิบายให้เพิ่นเข้าใจดีๆเนี่ย
ไปอาบน้ำมันนั่นอาบน้ำบาดาลมา ไปแพ้น้ำมันก็หลวงใจ แม่เข้าใจอยู่แต่คนไม่เข้าใจ
โมเมนต์มือนี้
ไม่อธิบายว่าเรื่องนี้
โมเมนต์มือนี้
มีคนอยากดูหนาว
จ้า
แฟนหน้าโน่แล้วเพิ่นเพิ่นเดินทางมาไกลอยู่เด้เพื่อมางานนี้โดยเฉพาะ
เอาก็ต้องไป ไม่
เชิญค่ะ
ไล่แชร์ให้แล้วขอบคุณหลายๆนะคะ
ดูก่อน
เอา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 
เอาเขียนมาจังเนาะ
เครียดแล้วเครียดเครียดแล้ว
บ่บ่ได้ครบแปดนาทีเก้านาทีมันจะไปลงคลิปตัวแบบนี้นี่
เวลา
มาใหม่ได้ป่ะเนี่ย
ลาเพิ่นพูดประโยชน์พูดกว่านี้เบิด
เอาคือวางสั่นลูก
วันนี้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พี่หมอน
บ่มีหนี
เซ็นให้หน่อย
เอาบ่ทันเซ็นบอกเพิ่นเซ็นแล้วหวะ
ยังพ่อมาเมื่อกี้
เอาเซ็นต่อหน้ากล้องนี่
เออของป๋าสุบินเป็นคนมาสักสามพันคะแนน
ใส่หัวใจให้น้ำจักใบนะเพียง
เอ อเนาะมันเคยได้รุ่นมาสั่นสิเป็นล่มย่ำไหนแล้วรุ่น
เอามันคือมีอ๋อนี่ดิอีกใบหนึง
อุ้ยเมื่อยอยู่เดี๋ยว
เมื่อยแล้วเนาะเพลงแรกเพลงแรกหายใจ
คนทางบ้านก็รุ่นน้ำคือกันนี่
บีก็ร้องเบิ่งแต่คลิปเจ้า
บอก
ว่าเจ้าอยู่ลง
มันโหลดไม่ได้
หอดย้ำใด
โหลดยาก
โลด
จะมาเด็กบ่เติมไม่ว่าเด็กเอาคำเออเด็ก
ดึก
ลูกหาแต่น้องนี่
น้องเหลืองอีหยังน้องเหลืองหมูวะน้องเหลืองอีหยัง
อุ้งอิงดาวตก
พูดอะ
อุ้งอิงดาวตก
ดาวตก
ดาวหางตก คือปากกาหลังแต่
จอ จอเหมือนดาวตก นี่ครับ จอมันเหมือนดาวตก
เอานักร้องเนี้ยก่อน
มันหมุนหมุนอยู่
แต่เข้าหัวหัว
ตู้เย็น
พิธีกรนั่นร้องข้ามหัว
พี่ซี่
เออพิธีกรอ่ะข้ามหัวข้ามหัวอีก
ร้องข้ามหัว
เออ
ร้องเขาร้องข่าวกระแพงแต่เราร้องข้ามหัว
แกล้งแล้วมันเป็นอย่างหรอก
พอโจรบอก
เราก็ถอยไปถอยมาจะจะหอยเสาเหรอ
นี่
น้องอิงเดินหน้าก็ต้องถอยหลัง
ถ่ายรูปไปถ่ายรูป
จะไปไหนจะมาใกล้เรา หัวดิ
แสดงว่าไปแบบมีแผนนี่แหละเออนั่นแหละไปบ่ท่านไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปแม่
ใครใครยังไม่ถ่ายรูปมาถ่ายเด้อ
ไปถ่ายไปถ่ายหาคนจับกล้องให้
ไปไปไป
เร็วเร็ว
ทำจะไม่ทัน
นะขอโทรศัพท์หน่อยนะคะ
ไม่เอาไม่เอากล้องมาดำ เอาไทยแม่จอยๆด้วยลูก
ได้ค่ะ
คนเดียวกันเด้อ
จะสวยก็ลูกนะพี่ พี่เด่งดึงอยู่เด้
เดี๋ยวอีหลาเฮ็ดเอามือลงเด้อหนึ่งสอง หอมมากค่ะ โอ้ยน้องมาหาอีกแล้ว
อ่ะสองแล้ว
อนุนมองโทรศัพท์แม่นะคะ โทรศัพท์แม่นะ ว้ายคนหน่อยค่ะมา คนหน่อยค่ะมาแล้วเขา
นี่ครับหลายกล้องนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ช่องพี่สอง JO one Official ครับ
เร็วเร็วไปไปไปเดี๋ยวปูถ่ายให้
นี่ครับ นี่ครับ เบื้องหลังนะครับ ดูกันตอนนี้ยังไม่มีคนมานะครับ คนมามีอยู่แค่ข้างในมีสังกะสีมีอยู่แค่สัก ร้อยคนนะครับ ก็เลยไม่มีใครมาครับ ถึงมาก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากติดตามด้วยครับ ช่องพี่สอง JO one Official ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ